อ่ะยังอยู่กับกสทชนะแต่อีกประเด็นหนึ่ง
โอเค อ่ะ แต่อีกประเด็นหนึ่ง
หยุดเมืองบาปไว้สักครู่
เราจะไปกันที่ดร.พิรงรองรามสูต
ค่ะ
อาจารย์พิรงรองรามสูตเนี่ย เป็นหนึ่งใน7คณะกรรมการกสทช.ย่อจาก
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ค่ะ
กลไกระดับประเทศ ผู้คุ้มกฎ ผู้คุมแผนแม่บทในเรื่องสื่อสารโทรคมนาคม ผู้พิทักษ์ปกปักรักษาผลประโยชน์ระดับล้านล้านบาทของประเทศ เพราะควบคุมสัมปทาน สื่อสารควบคุมคลื่นวิทยุ
คลื่นความถี่
ทั้งหมดโอเค
ค่ะ
ดร.พิรงรองรามสูตเป็นหนึ่งใน7คณะกรรมการกสทช.ใน7กสทช.เขาก็จะแบ่งหน้างานเป็นด้านๆนะ
ค่ะ
หน้างานของอาจารย์พิรงรองเป็นกรรมการกสทช.ด้านกิจการโทรทัศน์
ค่ะ
ดังนั้นโดยอัตโนมัติอาจารย์พิรงรองจึงได้เป็นประธานคณะ
อนุ
อนุกรรมการพิจารณาอนุญาต
ด้านกิจการโทรทัศน์
ด้านโทรทัศน์ ฟังดูดีๆนะ ชื่อมันเป็นทางการมันมีความหมายทุกคำ
ค่ะ
อนุกรรมการพิจารณาอนุญาต
ด้านกิจการโทรทัศน์
ด้านกิจการโทรทัศน์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับโทรทัศน์เข้าไปที่อนุชุดของอาจารย์พิรงรองทั้งหมดรับทราบกันตามนี้
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้คือไทม์ไลน์ คดี ที่เมื่อวานศาลตัดสินจำคุกอาจารย์พิรงรอง2 ปีแล้วก็ไม่รอลงอาญาด้วย
ใช่ค่ะ
เอาละครับไปดูไทม์ไลน์กันสักนิดสิครับ ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรทำไมอาจารย์พิรงรองจึงถูกฟ้อง โอเคเริ่มจากตรงนี้ก่อน บริษัทในเครือทรู
ค่ะ
มีอยู่บริษัทหนึ่งชื่อว่า
True Digital Group
True Digital Group ไอ้เจ้า True Digital Group เนี่ยจะเป็นบริษัทในเครือ True ที่ทำธุรกิจทางด้าน ให้บริการคอนเทนต์ต่างๆผ่านแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันนั่นแหละ
ค่ะ
True Digital Group เกี่ยวเอาสัญญาณทีวีดิจิทัลทุกช่อง
ค่ะ
รวมถึงช่อง 9 ด้วยนี่แหละ
ทุกช่องแหละ ไปออกให้บริการในแอป True ID
มาออกเพื่อให้บริการในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า True ID
True ID ใช่ง่ายไม่ต้องดูโทรศัพท์ไงไม่ต้องดูโทรทีวีเครื่องก็ไปดูในมือถือได้ทุกรายการ
โอเค โอเค โอเคเอากันชัดๆนะ
ค่ะ
แยกกันนะถ้าเป็น True ID มันเป็นแอปดูทีวี
ค่ะ
ถ้าเป็น True Digital Group ก็บริษัทเจ้าของแอป True ID
ใช่ค่ะ
โอเค ทีนี้ ปรากฏว่าเมื่อปี 2566 ผู้ชมทีวีดิจิทัลผ่าน True ID เขาก็ร้องเรียนกสทช.
ค่ะ
มีการแทรกโฆษณาเข้าไปในรายการ
โฆษณา ที่ดูผ่านแอป True ID
มันผิดกฎ must have
ของกสทช.หรือเปล่า
ไม่ต้องถามผมมันแปลว่าอะไร เอาคอนเซปต์
จับหลักๆจับหลักๆ
เอาโครงใหญ่ เอาหลักก็พอ รายละเอียดข้ามๆไปบ้าง
ค่ะ
ดร.พิรงรองในฐานะที่เป็นกสทช.ด้านโทรทัศน์
กิจการโทรทัศน์
และเป็นประธานอนุพิจารณาอนุญาตด้านโทรทัศน์ด้วย
ค่ะ
ก็สั่งให้เอาเรื่องที่เขาร้องเรียนเข้ามาเข้า
ที่ประชุมคณะอนุกรรมการ
ที่ประชุมอนุกรรมการ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาคณะอนุกรรมการชุดดังว่า
ค่ะ
สั่งสำนักงานกสทช.
ให้ทำหนังสือเตือนทีวีดิจิทัลทุกช่องให้ระวังการนำรายการไปออกในแพลตฟอร์มอื่นๆโดยขัดต่อหลักการที่เขาเรียกกันว่า must carry
ก็คือ
ไปเตือนไอ้ช่องต่างๆ ที่ถูกเขาเอาคอนเทนต์ไปอ่ะ
must have must carry ก็คือการเอาโฆษณาแทรกเข้าไปในรายการ
ค่ะ
แทรกเข้าไปในรายการทีวีดิจิทัลที่เกี่ยวเอามาออกอากาศ
ในมือถืออะถ้าพูดง่ายๆนะในแอปอะ
พูดง่ายๆนะ เอ๊ะดูพื้นๆมันก็เป็นเรื่องของการพิทักษ์ปกปักผู้บริโภค เพื่อประโยชน์ของประชาชนแล้วทำไมศาลจึงลงโทษ ถึงขนาดจำคุกแล้วก็ไม่รอลงอาญาด้วยมันเป็นเรื่องใหญ่
แล้วไม่รอลงอาญาด้วย
มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่ จากหนังสือเตือนฉบับดังว่า เป็นที่มาของการที่ True Digital Group ยื่นฟ้องอาจารย์พิรงรองต่อ
ค่ะ ศาลอาญาทุจริตกลาง
โอเค
และประพฤติมิชอบนะคะ
ข้อหา
ฐานกลั่นแกล้งจ้องทำลายเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่มิชอบ ผิด
<laughs>
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา157
และในที่สุดเมื่อวานศาลอาญา
ก็ชี้ว่าดร.พิรงรองผิดจริงตามฟ้องตัดสินจำคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญาค่ะแต่ให้ประกันตัวออกมาได้ค่ะ
ในบัดดลสถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นคณะนิเทศ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นคณะนิเทศ
มช.
ทางฝั่งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รวมถึงองค์กรวิชาชีพทางด้านสื่อและรวมถึง องค์กรภาคประชาชนอย่างเช่นสภา
คุ้มครองผู้บริโภค
คุ้มครองผู้บริโภค
ของพี่สาลี
ก็ออกมา ตีกระแสทันที ออกมาเซฟอาจารย์พิรงรองเราเข้าใจความรู้สึกชั้นเดียวเชิงเดียว
ค่ะ
มันก็น่าจะเป็นดังนั้น บางอาจไปแตะ ธุรกิจ ของยักษ์ใหญ่ สุดท้ายถูกศาลพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา
จำคุก ใช่ค่ะ
หน้าฉากนะเช่นเดียวเช่นเดียวอาจรู้สึกกันได้ดังนั้นกระแสมันจึงค่อนข้างแรงแล้วก็หนัก
ใช่ค่ะในภาคในโซเชียล
อย่างวันนี้ที่คณะนิเทศอย่างวันนี้ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาเขาก็จัดอีเวนต์ save อาจารย์พิรงรองกันอย่างใหญ่โตมโหฬาร
ก็มีการจัดเวที
ครึ่งวันน่ะ น่าจะครึ่งวันเต็มๆน่ะ
ใช่ค่ะช่วง 10 โมง
ถูกไหม
ค่ะ
โอเคแต่คราวนี้โอเคมาตั้งหลักกันนิดหนึ่งมาตั้งหลักกันนิดหนึ่ง
ดูเนื้อหาจริงๆของข้างในว่าคืออะไรยังไง
มาตั้งหลักต่อไปนี้เป็นข้อมูล เอากันอย่างนี้ข้อมูลที่เรานำเสนอ ไปเมื่อสักครู่ข้อมูลที่สังคมได้รับทราบกันไปในระดับหนึ่งเมื่อวาน ก็ไม่ได้ผิด แต่เราจะนำเสนอเช้าวันนี้ให้มันครบขึ้น ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
จะนำเสนอให้มันครบขึ้นด้วยความเคารพบางเรื่องเจาะลึกอาจจะนำเสนอ
ทุกมิติ
ในมิติที่ทำให้สังคมบางกลุ่มรู้สึกไปได้ว่าสวนกระแสสังคม อาจจะโกรธอะไรกันบ้าง
ค่ะ
ผมก็รับได้นะ
แต่โปรดพิจารณาในเนื้อหาและการเราต้องแยก
แต่โปรดพิจารณาเนื้อหาสาระนะ เอากันอย่างนี้
ค่ะ
อาจารย์พิรงรองก็เอาเรื่องที่มีการร้องเรียน ทรูไอดี เข้าที่ประชุม
ประชุมคณะอนุ
อนุกรรมการพิจารณาอนุญาตด้านกิจการโทรทัศน์
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจารย์เป็นประธานอยู่แล้ว
ปรากฏว่าเมื่อเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณา
ค่ะ
ก็ถกกันหนักมากในที่ประชุมระดับอนุกรรมการ
ค่ะ
อย่างเช่นกสทช.มีอำนาจไปยุ่งกับ ทรูไอดี หรือไม่
เพราะมันคนละแพลตฟอร์ม
เพราะ ทรูไอดี เป็นแอปเป็นแพลตฟอร์มให้บริการคอนเทนต์
ค่ะ
ประเภทที่เรียกว่า OTT
OTT จำคำนี้นะอีกคำหนึ่งนะ
ย่อจากอะไรก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
ประเภทที่เรียกว่า OTT
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ OTT ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของกสทช.
กสทช. ถ้าพูดง่ายๆคือไม่มีการออกใบอนุญาตอะไรใดๆไม่มีอำนาจจะต้องไปออกใบอนุญาตใดๆ
คือกสทช.เขายังไม่ได้ออกกฎกติกามารยาทเขายังไม่ได้ออกหลักเกณฑ์อะไรต่อมีอะไร
กฎกติกา
เขายังไม่ได้ออกประกาศอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ OTT ดังนั้นใครจะทำธุรกิจ OTT เอาคอนเทนต์อะไรมาให้บริการผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรไม่ต้องมาขอใบอนุญาต
ก็ยังไม่ต้องขออนุญาต ไปใส่ ใช่เพราะยังไม่มีกฎเกณฑ์กติกาเรื่องนี้
เมื่อไม่ต้องมาขอใบอนุญาตหมายความว่า OPP ซึ่งก็รวมถึง
ค่ะ
True ID ย่อมอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ must have must carry
OTT ค่ะ
ย่อมแปลได้ว่ากสทช.ไปยุ่งกับเขาไม่ได้
ถูกต้องเพราะ
ในที่ประชุมอนุกรรมการก็เถียงกันอยู่เยอะมากในประเด็นนี้
ค่ะ
เมื่อไปยุ่งกับเขาไม่ได้ เมื่อไปยุ่งกับเขาไม่ได้ จะเอาเรื่องที่ร้องเรียน True ID มาพิจารณาได้อย่างไร
อืม
ปัญหาก็เกิด อาจารย์พิรงรองมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่แฟร์กับผู้บริโภคไม่แฟร์กับประชาชนนะ
ค่ะ
มันต้องหาวิธีการ
อืม
เข้าไปจัดระเบียบ ทรูไอดี ให้ได้สิ
ใช่ค่ะ
นี่คือที่มาของการที่อาจารย์ พิรงรองก็ประกาศในที่ประชุมอนุกรรมการ เอากันตรงๆไม่ได้งั้นจะใช้วิธีตลบหลัง
นี่ keyword สำคัญนะ
เราจะอ้อมไปที่
ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
ทีวีดิจิทัล
เจ้าของคอนเทนต์ที่ถูกเขานำไปออก on air บนแพลตฟอร์ม
เราจะอ้อมไปที่ทีวีดิจิทัลทุกช่อง
ค่ะ
ที่ยอมให้ True ID เอาสัญญาณของตัวเองไปออก
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่เอาคอนเทนต์จากทีวีไปออก
ดังนั้นอาจารย์พิรงรองก็บอกว่า สำนักงานกสทช.
จะต้อง
ต้อง
ทำหนังสือเตือนไปยัง
ทำหนังสือเตือนไปยังทีวีดิจิทัลทุกช่องน่าจะรวมถึงช่อง9ด้วยนั่นแหละ
ก็ทุกช่องแหละ
เตือน ให้ระวัง การนำรายการ
รายการทีวี
ไปออกอากาศ
ในแพลตฟอร์มอื่น
ในแพลตฟอร์มอื่นๆโดยขัดต่อหลักของกฎ must have must carry
ค่ะ
เช่นโฆษณาเกินเช่นแทรกโฆษณาเข้าไประหว่างรายการ
อืม
พูดกันง่ายๆระวังไว้นะ เอารายการไปออกแพลตฟอร์มอื่นแล้วแทรกโฆษณามันผิดกฎ must have must carry นะอย่าคิดว่า เลี่ยงเอารายการไปออกทางแพลตฟอร์มอื่นแล้วจะหนีกฎ must have must carry ได้นะ
ค่ะนั่น
ที่จริงนะทางสำนักงานเขาก็ติติงอาจารย์ มันอ้อมไปหรือไม่ มันจะมีปัญหาหรือไม่ก็ในเมื่อเราไม่มีอำนาจไปคุมOTT แล้วเราจะไปเตือนอะไรกับทีวีดิจิตอลอย่างนั้น
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ในที่สุดนะแต่ในที่สุดเนี่ยเขาว่ากันว่าด้วย feeling ที่อยากจะพิทักษ์ผู้บริโภค อาจารย์พิรงรองก็รวบรัดและสั่งการเลยหัก ดิบกลางที่ประชุมอนุกรรมการเลย
เตือนทีวีดิจิตอลไงทำหนังสือเตือนทีวีดิจิตอลทุกช่องเรื่องระวังการเนื้อหา
ให้สำนักงานกสทช.คุณทำหนังสือเตือนไปที่ทีวีดิจิทัลทุกช่อง แต่คราวนี้ สิ่งที่อาจารย์พิรงรองพลาดมันมีอยู่2ข้อ
ใช่ค่ะดูฟังดีๆนะคะ
ข้อแรกก็คือไอ้เรื่องที่ถกกันอยู่ในระดับอนุ ถ้าจะทำอะไรออกไปข้างนอกคุณต้องบอกคณะกรรมการกสทช.
ต้องแจ้งอ่ะต้องผ่านบอร์ดกสทช.
คุณต้องให้บอร์ดกสทช.ได้รับทราบก่อน
ค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของบอร์ดใหญ่กสทช.
ใช่ค่ะ
อาจารย์พิรงรองรวบรัดสั่งการจากอนุกรรมการไปที่สำนักงานกสทช.ให้ทำซื้อออกไปเลย
เป็นหนังสือเตือนนะ
นี่คือ จุดตายจุดแรกของอาจารย์พิรงรองจุดตายจุดที่สอง
ค่ะ อืม
ในหนังสือที่จะทำเตือนไปยังทีวีดิจิทัลทุกช่องเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานกสทช.เขายกร่างไว้แล้วล่ะ
อืม
โดยมิได้ระบุถึงเหตุที่เกิดขึ้นที่ True ID
True ID
โดยไม่ได้เท้าความถึงเรื่องที่มีการร้องเรียน True ID
ใช่ค่ะแต่เตือนรวมๆ
อาจารย์พิรงบอกไม่ได้ ในหนังสือเตือนคุณต้องระบุให้ชัดเลยอย่าให้มี
เพราะเขาร้องระบุ
เรื่อง อย่าให้มีเรื่องเหมือนกรณีที่เกิดขึ้นกับ True ID และมีคนร้องเรียน
ค่ะ
เอาละสินี่คือจุดตายจุดที่สอง
เพราะใส่ตรงนี้เข้าไประบุชัดแบบนี้นี่เอง
นี่คือจุดตายจุดที่สอง จุดตายจุดที่สาม
ค่ะ
นอกจากคำว่าเมื่อเล่นทรีเมื่อไปแตะที่ตัว True ID ตรงๆไม่ได้เราจะตลบหลังไปเล่น เจ้าของทีวีดิจิตอล
ค่ะ
ที่ยอมให้ True ID เอารายการมาออก
ค่ะ
จุดที่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดตายจุดที่สาม
อืม อืม
อีกจุดหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่ง อาจารย์พิรงรองไปหลุดปาก
ในที่ประชุมนะที่ประชุมอนุอ่ะ
รายการนี้ เตรียมตัวล้มยักษ์
ล้มยักษ์ คำนี้แหละ
ยักษ์ก็คือ True
คำนี้แหละ
รายการนี้เตรียมตัวล้มยักษ์ก็คือไม่มีใครกล้าแตะ True ดิฉันจะแตะ
ใช่ค่ะคำนี้แหละถูกนำไปตีความและกลายเป็นประเด็นที่กลับมามัดอาจารย์
ทีนี้มันแสบตรงนี้ มีคน อัดคลิป
ส่งคลิป
คำนั้น
ละเอียดเลยแหละ
ของอาจารย์พิรงรอง
ส่งให้
พร้อมกับสำเนารายงานการประชุมอนุกรรมการอาจารย์พิรงรองพูดอะไรไว้อย่างไร
ค่ะ อย่างละเอียด
ส่งออกไปให้กับคนข้างนอก ส่งให้ใครผมไม่รู้
แต่ส่งไปข้างนอกอ่ะมันก็ไปได้หมดอ่ะ
ส่งไปข้างนอกทีนี้พอส่งไปข้างนอกมันก็ไหลไปถึงมือ True
แน่นอน
Digital Group
มันส่งไปข้างนอกมันต้องไปต่อใครต่อใครเยอะ
คำถามก็คือใครแอบอัดคลิปอาจารย์พิรงรองก็เจ้าหน้าที่นั่นแหละ
ก็คนในห้องประชุม
ใครเอาสำเนารายงานการประชุมอนุกรรมการ
ก็คนในห้องประชุมและเจ้าหน้าที่
ส่งไปข้างนอก ก็ คนในสำนักงานกสทช.นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วทำไมเล่นกันแรงขนาดนี้ ทำไมกะจะเอาอาจารย์พิรงรองถึงตาย
ค่ะ
ข้างไว้เป็นประเด็น
อืม
ทีนี้เมื่อ ทางผมก็เข้าใจนะบางคนก็บอกว่า True Digital Group ไม่น่าทำ แต่ผมก็เข้าใจ อารมณ์หนึ่งอีกอารมณ์หนึ่งของ True Digital Group เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะทำเขาอยากจะเอาคืนเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาย่อมต้องมีสิทธิ์ปกป้องตัวเองแล้วแต่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มองว่า True Digital Group นี่ overreact ไปหน่อยไหม
อืม
แต่ก็มองได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเอง True Digital Group ก็เลยฟ้องศาลอาญาคดีทุจริต
ใช่
เอาสารพัดหลักฐานเข้าไปเลย
ก็มีครบหมดแล้วนี่ทั้งคลิปเสียงทั้งรายงานการประชุมทุกครั้ง
มีทั้ง เจตนาไม่สุจริต
อืม
มีเจตนาจ้องทำลายไอ้คำว่าล้มยักษ์แปลว่าอะไร
ค่ะ
ไอ้เรื่องทำผิดกฎระเบียบไม่ได้เอาเรื่องผ่านกสทช.
บอร์ด
บอร์ดใหญ่ก่อน
ค่ะ
ไม่แค่นั้นนะ ในร่างในหนังสือที่เวียนถึงทีวีดิจิทัลทุกช่องนั้นซึ่งร่างแรกมันไม่ได้ระบุเรื่องไม่ได้พาดพิงชื่อ True ID แต่ในเวลาต่อมาก็บังคับให้สำนักงานกสทช.ต้อง ใส่ชื่อ True ID เข้าไปด้วย
ค่ะ
ทีนี้เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็มีการย้อนกลับมาแก้บันทึกรายงานการประชุมอนุกรรมการ โดยให้แก้รายงานการประชุมว่าในที่ประชุมอนุ ให้มีการระบุ
ให้มีการ คำว่า True
ชื่อ ทีวี
ID
True ID เข้าไปด้วย
เนี่ยแหละเขาเลยกล่าวหาว่ามีการแก้หรือว่ารายงานเท็จ
ปลอมเอกสาร
รายงานการประชุมเท็จนี่ก็เป็นคำที่แรงนะพี่ดนัยคำนี้ว่ารายงานเท็จน่ะ
ปลอมเอกสาร ทำรายงานการประชุมเท็จ ผิดกฎระเบียบไม่ผ่านบอร์ดใหญ่กสทช.ก่อน
ค่ะ
หลุดคำว่าตีตลบหลังหลุดคำว่าจะล้มยักษ์
ล้มยักษ์ สองคำนี้ถูกตีความเขาเลยมัดไปที่อาจารย์พิรงรอง
ดังนั้นถูกตีความว่าเจตนา ไม่สุจริต ไม่บริสุทธิ์จ้องทำลายอคติ
ค่ะ มาหมดเลย
ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบผิด157
ครบเลย
ดังนั้น ทางศาลอาญาคดีทุจริตเมื่อวานก็ย้ำเขาก็ย้ำมานะเขาบอกว่าไปอ่านคำพิพากษาไปอ่านคำแถลงของศาลดีๆที่ลงโทษอาจารย์พิรงรองไม่ได้ลงโทษเรื่องไปปกป้องผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ อย่างละเอียด ค่ะ ใช่ไม่ได้ดูประเด็นนั้น
แต่ไปลงโทษเรื่อง ทำรายงานเท็จเรื่องผิดกฎระเบียบเรื่องเจตนาไม่สุจริต
เรื่องล้มยักษ์ ไปพูดคำว่าล้มยักษ์อีกเพราะฉะนั้นแยกประเด็นนิดนึงหลายคนบอกเอาแล้วประเด็นที่ทูทำถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยทูไอดีเนี่ยจะยังไงบอกมันคนละส่วนคนละประเด็นกัน
โอเคเอากันอย่างนี้ถือเป็นบทเรียนของอาจารย์พิรงรองเป็นบทเรียนของกสทช.ทุกคนนะครับ
และอื่นๆ
ขณะเดียวกันมันก็เป็นกรณีศึกษาของสังคม
ค่ะ
มองเฉพาะจุดเล็กๆมองเฉพาะตัวในวงแคบๆเราก็มองไปที่ตัวอาจารย์พิรงรองแกเจตนาดี
อันนี้ทุกคนยอมรับนะเจตนาดี
แกคิดดีและแกก็พยายามทำอะไรที่มันดีๆแต่
เพื่อส่วนรวม
บังเอิญ แกอาจจะไม่เข้าใจกฎระเบียบแกอาจจะไม่เข้าใจเรื่องของกระบวนการแกอาจจะไม่เข้าใจอะไรบางประการแกอาจจะมุ่งมั่นมากเกินไป แกอาจจะอินกับอะไรบางเรื่องมากเกินไปมันก็เลยทำให้เกิดจุดตายแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดแล้วก็ถูกจำคุก แต่ถ้ามองให้กว้างขึ้น เฮ้ย ทำให้สังคมจะต้องคิดต่อนะ
ต่อไป
ว่า OTT เป็นช่องโหว่ของระเบียบ หรือไม่
แล้วจะต้องแก้หรือเปล่าอนาคต
ขณะที่กสทช.เข้าไปจัดระเบียบธุรกิจสื่อสารระเบียบธุรกิจโทรคมนาคม ถึงขนาดมีกฎ must have must carry คุ้มครองผู้บริโภคผู้เสพสื่อ
แต่มันก็ยังมีช่องโหว่เนาะ
แต่คราวนี้มันมีช่องโหว่ที่ OTT OTT คืออะไร
อืม
OTT ก็คือ ธุรกิจการนำสารพัดคอนเทนต์ อย่างเช่นรายการทีวีดิจิทัล
อืมไปใส่ในแพลตฟอร์มอื่น
อย่างเช่นอะไรต่อมีอะไรที่ตัวเองผลิตขึ้นมา
อืม
เอาคอนเทนต์ที่ ผลิตขึ้นมาเอาคอนเทนต์ของชาวบ้านไปให้บริการ
ออกในทีวี ในแพลตฟอร์มอื่นๆ
ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
อืม
อย่างเช่นผ่านแอปเหมือน True ID
หรือแอปอื่นๆด้วยนะ
หรือแอปอื่นๆ
ทุกแอปเนี่ยเขาก็ใช้กัน
AIS ก็มีใครก็มีดังนี้เป็นต้น
อืม อืม
ถูกไหม
ค่ะ
Netflix ก็ใช่ Netflix ก็เป็น
ใช่หมด
OTT
เขาอาจจะมีคอนเทนต์เองแต่เขาก็ดึงคอนเทนต์อื่นไปด้วยทุกช่อง
Netflix นี่ก็ใช่
อืม
ขณะนี้เราจัดระเบียบ
OTT อย่างไร
ธุรกิจสื่อสารธุรกิจโทรคมนาคม เยอะแยะกันไปหมดกฎกติกาเยอะแยะไปหมดแต่ เราลืมวางกฎกติกาในส่วนของ OTT
ของ OTT
สมมติว่าถ้าจะมีต้มตุ๋นถ้าจะมีมิจฉาชีพแทรกตัวเข้าไปใน OTT ล่ะ
อืม
สมมติจะมีคอนเทนต์ที่ อุบาท หยาบช้าอนาจารละเมิดศีลธรรม กระตุ้นอารมณ์ด้านมืดของผู้คนไปปรากฏอยู่ใน OTT ล่ะใครคุม
อืมค่ะ
ถูกไหม
ใช่แต่ต้องพูดตรงๆนะพี่ดนัยติดตามเรื่องนี้มาเรื่อง OTT เนี่ยคุยกันมา 2-3 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มมีกฎกติกาแต่มันเคยถูกผลักดันเลย
ดังนั้น ขณะที่ save อาจารย์พิรงรองก็ต้องมีสติกันนิดหนึ่งระวังละเมิดอำนาจศาลแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่จะต้องทำคู่ขนานกันไปก็คือต้องกดดันไปที่กสทช.อะไรที่คุณยังไม่ได้ทำ
อืม คุณต้องเดินหน้าต่อไหมไม่ใช่ปล่อยเงียบไปไม่ใช่จบจากตรงนี้แล้วไม่แตะเลยไม่ได้นะ
สมมติว่าอาจารย์พิรงรองจะตายก็ตายโอเคก็เฉพาะตัวอาจารย์ก็ปาดน้ำตาก็เห็นใจอาจารย์แกก็หวังดีแกก็คิดดี
อืม แล้ว OTT จะจัดการไหม
แต่มองภาพใหญ่กสทช.คิดต่ออะไรบ้างหรือไม่
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องอันนี้เป็นเรามองในภาพใหญ่ภาพกว้างแล้วผลที่จะตามมา
และที่สำคัญที่สุดนะดุลอำนาจในกสทช.ก็จะเปลี่ยน
เปลี่ยนหรือยังคะ
กสทช.มี7คนใช่ไหม
7ค่ะ
เอากันอย่างนี้พักสักครู่ในช่วงหน้าเราจะมาว่ากันต่อเรื่องดุลอำนาจในกสทช.
ในกสทช.
มันสะบัดเมื่อมันสะบัด มันจะไปกระทบกับเพิ่มถึง เกมระดับล้านล้านบาท
ในอนาคตต่อจากนี้ใช่ไหม
ในอนาคต